สวัสดีพี่น้องมาเลาะตลาดเช้ากันวันนี้ หาเลาะตลาดเช้า จักสิได้หยังกิน มาเลาะตลาดนำกันเด้อทุกคน ตลาดชนบท ย่างเบิ่งฝั่งหนึ่งก่อนเด้อ เนี่ย
หึ
ยาพื้นเมือง
มีพวกมะไข่ลังมีบ่
นี่
อันนี้ก็คือยาหางใหม่เด้อทุกคน ยาพื้นเมือง
อันเหี่ยวเหลืองบ่หรือว่าเหี่ยวสาย
บ่แบบว่าเวลาเรานอนน่ะมันเจ็บอันนี้ แต่เราก็บ่ได้สังเกตว่าเหี่ยวเพราะว่ามันเหี่ยวเราเหี่ยวในห้องน้ำหั้นนะ
ฮะ
เหี่ยวในห้องน้ำเราบ่ได้สังเกต
บ่ได้สังเกต
อือฮึ
ยาหยัง
อันนี้มะขลังอักเสบเป็นนิ้วก็ดีลูก
ยาดีเยี่ยวยาเหี่ยวเหลืองเหี่ยวขุ่น
เหี่ยวเจ้าเหี่ยวปวดบ่บ่ปวด
เหี่ยวบ่สะดวกบ่เกี่ยวละ
บ่ได้เกี่ยวเนาะ
เอาแต่เจ็บกลางหลังจักหน่อยเนาะ
อืม
<laughs> เอาไหมเลาะข้างหนึ่งก่อน เลาะข้างนี้ก่อนเฮ้ยไปกัน
ซื้อมาให้ลูก
ไข่เป็ดอีกคนไปย่างมาสิก่อน ย่างมาสิก่อน
เบิดปะ
บ่เบิดเด้อ
อันนี้ก็มี
สองห้าสองห้า
จักหาได้สิแซ่บ
เอาตลาด <coughs> กล้วยสามี
เงินนะมึงเด้อนาง
ข้าวไหม้อะ เห็ดบดสามี
ซื้อ70เพิ่นสองโตนั่น มันเป็นนะแจ๊
อิหยังค่ะ
นี่กระหอกกับหนูวายนั่น กระหอกก็ดูให้เป็นจ้ะ
นี่ว่ากระหอกกันวาย
เออกระหอกกับหนู
โอ้โต๊ะเท่าไรนี่นะ
เขาซื้อ70แล้วเพิ่นหันนั่น
โอ้
สองเป็นมันก็สองโตนะเถ่า
กระหอก 70ก็ประมาณ200กว่าบาททุกคน
หมูป่า เออกระหอกตัวเดียวนี่
อันนี้ไข่มดแดง
ไข่หมดแดงแล้ว
โอ้เป็นไข่เลยเนาะ <laughs> อ๋อ
มันเป็นไข่เป็นนั่นมาเลย หาแนวซื้อใส่ก่อนนะ
ไป เนาะเบิดแล้วบ่มีหยังดอกทุกคน ขายปูขายปลาเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่าเกี่ยวข้าว หน้าแล้งกระรอก <laughs> มันเป็นช่วงที่หน้าแล้งนะ อิหยัง
หอย
บักหอยเดือ แม่นบ่ หอยเดือ อ๋อถุง10,000 กีบ
ของหอย10,000
40 บาท 30 บาท40 บาท
ที่ว่าสิซื้อไก่ป่าบ่อันนั้นไก่ป่าคอยรถว่าเท่าใดนั่นมาหา
โอ้ หน่อไม้
เบิ่งก่อน
เอาล่ะทุกคนมันเป็นตลาดเช้าอะนะ
5,000ละ ต้อง5,000ได้มั้ง บ่แม่นแนวกิน เมื่อวาน
ออมหอยไม่มีเอาหาย
โอเค
เด้ผักซี่เห็นเลย อันยังนั่ง
นะพี่
มันท่านเอาเงินให้มัน นี่ผักกะเพราตัวนี้ อันนี้ชามัดช่องอันนี้ฮะต้นนั้นมันละพันละพันนึง ละพันกี มาแกงส้มเด้นะ ไข่เป็ดเด้อ
พริกป่นพริกสด 5,000 กีบ 5,000นี่ก็ประมาณ ค่าเงินปัจจุบันก็ประมาณ15-16 บาท
ยังจูงเลยแท้นี่
นี่หนู หนูวาย จังสิซื้อหยังมากิน บ่ได้ไปหยัง จักสิเอาหยังกิน
เอาบ่ส่ง
ส้มผักเอออีพอเรามักอยู่ อันเด้เด้เด้ซื้อเอาหั้น
ต้องกินแบบนั้น
คือกันน่ะ ส้มผัก ปัจจุบันบ้านเจ้าเอิ้นหยัง
กรอบ
บักกอก <laughs> เดี๋ยวมันคือบักกอก
เอาไว้ตรงนั้น
ถุงเท่าใด
5,000เอาเบิดก็ได้มั้ง เอามาเบิดเท่าไหร่ ใส่ถุงใหญ่ก็ได้
5,000 กีบ10,000ส้มผักเสี้ยน <laughs> ผักกูด
ทีนี้กำลังมาแห้งช่วงนี้ <laughs> ช่วงโควิด
เอามามัดกัน
ก็ตลาดจั่งซี้ทุกคนมันก็บ่ได้กว้างเนาะเป็นตลาด แบบว่า คนแถว ข้างนอกคนชนบทเขาเจ้าเขามาขายนะมีผักมีหญ้าเขาเจ้าก็เขามาขาย อันนี้แม่น
เอาคือว่าทายค่ะ
อายุบ่หมดงานบ่หมด
เอาหัวใจหัน10 โลหัวใจค่ะ
งานหมด โอ้ เฮ้ย ไปซื้อหยัง
เขาบ่มีซื้อ
ก็บ่มีแล้วนะ บ่มีบัดนี้ยังแต่ตั้งหลังแล้วไป ไปซื้อหยังไปกินก็ไปเมื่อเลย <coughs>
มีกบนะสิปนกบ สม
เมื่อวานนี่ก็กินแล้วนะ
บ่ กินอิหยังเมื่อวานกิน
<coughs> มีบ่กบนี่นะ ฮะ มีบ่กบ
ที่นี่บ่มี โอ้ย
อืมงามมันก็จักโลเท่าใด <coughs> ต่อไปสิซื้อก็ซื้อซื้อหยังไอ้บน ฮะบักซ่าบักซ่า <laughs> เข้าแล้วอีแม่เข้าแล้ว
ไปซื้ออันนั้น
ไป หมากลิ้นฝ่าลิ้นใหม่ทุกคน แล้วทุกคนก็โอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับคือเป็นการ พามาเลาะตลาด ชนบท วิถีชีวิตบ้านๆของกินของอยากหยังก็ของกินบ้านเรานะโอเคบ๊ายบายคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนบ๊ายบาย